สวัสดีครับผมตั้ม วิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู การประกวดนะครับนางนพมาศนะครับที่ งานพ่อขุนเมืองราชนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า หมายเลขอะไรนะครับที่ได้ตำแหน่ง นางงามนพมาศนะครับ ในปีนี้นะครับผม นี่ก็นางงามนะครับก็กำลังเดิน โชว์ตัวนะครับให้คณะกรรมการนะครับได้ พิจารณานะครับ ว่า เบอร์ไหนหมายเลขไหนนะครับ ที่ จะได้รับตำแหน่งนะครับใน รอบสุดท้ายนะครับผม
วิทยาลัยเทคโนโลยีไฮเทคเพชรบูรณ์ส่งเข้าประกวดครับ นี่คือ 11 สาวงาม
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็ตื่นเต้นตื่นตาและตื่นใจนะคะเราจะมาทายใจคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติว่าจะเป็นหมายเลขใดใน
ครับ
11 ท่านนี้คัดเหลือเพียง 5 ท่านจะเข้าไปสู่รอบการตอบปัญหานะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะส่งผลนะคะในส่วน
ผู้เข้าประกวด 1 ใน 5 นะครับท่านแรกได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3 ครับนางสาวพิมพ์ชนกพรหมปัญญาครับ
น้องเปียโนนะคะองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านกลางและร้านพงเทพการเกษตรส่งเข้าประกวดค่ะ บ้านการเกษตรบ้านหวายนะคะส่งเข้าประกวดค่ะ
และ ท่านที่ 2 ที่จะเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้าย ได้แก่ หมายเลข 7 ครับนางสาวพิชยาแสงมณีครับ
น้องจิ๊บนะคะบริษัทวัฒนชัยหล่มสักและอู่ช่างเทบ้านหวายส่งเข้าประกวดค่ะ
และคนที่ 3 นะครับที่จะเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย ได้แก่ หมายเลข8ครับนางสาวสลินทิพย์ด้วงคำครับ
ค่ะน้องออยนะคะบ้านติ้วการเกษตรส่งเข้าประกวดค่ะ มาครึ่งทางแล้วท่านผู้เกียรติคะอีก2หมายเลขเท่านั้นค่ะ
และสาวงามคนที่4เข้ารอบ5คนสุดท้ายได้แก่ หมายเลข15ครับนางสาวรัชสาอินแนนครับ
ค่ะน้องแพทนะคะกันเดินเวดดิ้งสตูดิโอส่งเข้าประกวดค่ะ
และคนสุดท้ายจาก11ท่าน จะได้เข้าไปตอบปัญหาเพื่อที่จะได้ เป็นนางนพมาศ1ใน5คนที่5คนสุดท้าย ได้แก่ หมายเลข16ครับนางสาวดารุณีพลกลางครับ
น้องหยกค่ะร้านสัตยาพาณิชย์และร้านดาวรุ่งดิจิทัลส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ
ตรงใจท่านหรือไม่อย่างไรปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งค่ะ
ครับก็ขอแสดงความชื่นชม
โอ้ โห
6 ท่านที่ได้เข้าสู่รอบเป็นที่เรียบร้อยหมายถึงว่าจาก11ท่านเนี่ยนะครับมาสู่5ท่าน
หลายใช่ ค่ะ เอาละเดี๋ยวเราไป ใกล้ๆนะคะ ค่ะนะคะต่อไปนี้สิเป็นการตอบปัญหาเด้อค่ะเด้อพี่น้องหนุ่ยก็ออกมากระซิบบอกว่าที่พูดภาษาลาวเพราะว่าเขาให้นางสาวงามเข้าประกวดพูดเป็นภาษาลาวด้วยละนะ เราหลงบ้านเรานี่นะ เราไม่น่าเกลียดเพราะเราภูมิใจในภาษาเราเราเกิดในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับผม
วันนี้บ่มีสิทธิ์เลือกวันว่าให้จับรถ แต่ก็ลองดูนะคะปฏิภาณไหวพริบนะคะแล้วก็ในองค์ความรู้ภูมิองค์ความรู้แล้วก็ภูมิ
ประกวดตอบคำถาม น้องครับ คำถามมีอยู่ว่า หากคุณจะต้องเลือกระหว่างความถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ กับความถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง คุณจะเลือกอะไรเพราะอะไร ระหว่างความถูกต้องแต่ไม่ถูกใจกับความถูกใจแต่ไม่ถูกต้องจะเลือกอะไรเพราะอะไรครับเชิญครับ
ค่ะ ก็แน่นอนค่ะว่าน้องหยกเองจะเลือกความถูกต้องแต่ไม่ถูกใจค่ะ เพราะว่าความถูกต้องคือสิ่งที่ควรและเกิดมีในสังคมเราค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ควรที่จะยึดหลักความถูกต้อง อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ถึงแม้ว่าบางอย่างเราจะไม่ถูกใจก็ตาม แต่น้องหยกเชื่อค่ะว่า ถ้าหากเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ถูกใจ แต่ทุกคนคนอื่นๆ จะถูกใจสิ่งนี้หรือความถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ตอบได้นะครับ สุดยอดแห่งความประทับใจนะครับ นี่คือความถูกต้อง แต่ในสังคมใดก็แล้วแต่ ถ้าเรายึดยืนอยู่บนความถูกต้อง ไม่ถูกใจใครเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ น้องรักษาความดีนี้ไว้นะครับ ต่อไปครับ น้องครับ หากคุณได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนต้นแบบ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรม การแต่งกายชุดไทยหล่ม จะมีวิธีการอย่างไร จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ หันมานิยม การแต่งกายชุดไทยหล่มเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งนะครับ หากคุณได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนต้นแบบในการอนุรักษ์วัฒนธรรม การแต่งกายชุดไทยหล่ม คุณมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ หันมานิยมการแต่งกายชุดไทยหล่มเพิ่มมากขึ้น เชิญครับ
ค่ะ น้องเปียโนก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ หันมาร่วมใส่ผ้าซิ่นหัวแดงตีนก่านและชุดไทยหล่ม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวตำบลบ้านหวายของเรานะคะ สิ่งสวยงามเหล่านี้เราควรอนุรักษ์ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงนะครับ โอ้โห หนักใจกรรมการเลยนะครับ ผมเชื่อแน่เลยครับคนรุ่นใหม่ ท่านผอ.จุฬาลักษณ์พรสุภานุวงศ์ถูกต้องเลย โอ้ย ต่อไปครับ สาวงามผู้เข้าประกวดท่านต่อไป ฟังคำถามนะครับน้องครับ คุณจะมีวิธีการอย่างไรที่จะส่งเสริมและอนุรักษ์ ประเพณีลอยกระทง ให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณมีวิธีการอย่างไรที่จะส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปเชิญครับ
ค่ะสำหรับน้องแพทนะคะ แพทก็จีแนะนำให้ บ้านหนึ่งนะคะ ใช้กระทง1อัน ต่อ1ครัวเรือนค่ะ นอกจากมันจะบอทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ เนี่ยก็ยังได้ใช้เวลาในครอบครัวค่ะ ให้เกิดการใช้เวลาในครอบครัวให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็เกิดความอบอุ่นค่ะ ส่วน การละเล่นนะคะ ก็แพทก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนนะคะ หรือเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ แบบมา สนใจหันมาสนใจการละเล่นพื้นเมืองค่ะ เนื่องจากการละเล่นพื้นเมืองของบ้านเฮานั้น มีมาแต่โบราณค่ะ โดยส่วนตัวแล้วน้องแพทบ่อยากให้มันหายไปนะคะ เพราะฉะนั้น กายอยากให้เยาวชนรุ่นใหม่หรือว่า ประชาชนทั่วไปนั้นหันมาสนใจ วัฒนธรรมประเพณีของชาวอำเภอหล่มสักมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับนี่คือในส่วนของสาวงามผู้ประกวดนะครับตอบได้นะครับดีมากนะครับและสาวงามประกวดท่านต่อไปที่ตอบคำถามนะครับ น้องครับ คำถามนะครับ หากคุณต้องการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์2ที่นะครับ2ที่ท่องเที่ยวนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมาเพชรบูรณ์เลย คุณจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใดเพราะอะไร อีกหนึ่งครั้งนะครับหากคุณต้องการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์2ที่ให้กับนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมาเพชรบูรณ์เลยจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใดเพราะอะไรเชิญครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีแขกทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในงานประเพณี ลอยกระทงของบ้านเฮานะคะ ดิฉันเองก็ชื่อ นางสาวพิชยาแสงมณีชื่อเล่นจิ๊บนะคะสำหรับ สิ่งที่จะแนะนำนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่แรกเลยก็คือ ถนนคนเดินไทยลมค่ะ เพราะว่าถนนคนเดินไทยลมมีสิ่ง หลากหลายบ่ว่าสิเป็น อาหารการกิน หรือว่าการรำวงย้อนยุคค่ะ ถ้าผู้ใดมักม่วนมักเต้นรำก็ เชิญชวนให้มาร่วมนะคะ ชมถนนคนเดินบ้านเฮาแล้วก็ถ้าแขก ที่มาเยือนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอยากต้องการพักผ่อนหรือว่าผ่อนคลายกับครอบครัวนะคะ ก็แนะนำเป็น เขาค้อเพราะว่าเขาค้อจะมี สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายไม่ว่าจะเป็น จุดชมวิวทะเลหมอก หรือว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ที่มีความงดงาม แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจนะคะ จิ๊บเองก็อยาก จะแนะนำทุกๆคนให้ลองไปสัมผัส ลองไปท่องเที่ยว ได้เห็นกับตาว่ามีความสวยงาม แล้วก็มีความสำคัญกับจังหวัดเพชรบูรณ์หลายปันใดนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ จิ๊บก็ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานประเพณีลอยกระทงณที่นี้นะคะ ได้ในวันนี้ก็ได้ใส่ชุด ที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวไทยลมที่ประกอบไปด้วย จุดเด่นเลยก็คือผ้าสิ้นหัวแดงตีนกานแล้วก็ ผ้าสบายลายไส้ปลาไหลนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับกับสาวงามนะครับโอ้โหสองที่นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับเลยนะครับ และสุดท้าย สุดท้ายนะครับน้องครับคำถามมีอยู่ว่า คุณคิดว่ากิจกรรมที่สำคัญที่สุดของประเพณีลอยกระทงคืออะไร เพราะอะไรอีกครั้งหนึ่งครับ คุณคิดว่ากิจกรรมที่สำคัญที่สุดของประเพณีลอยกระทงคืออะไร เพราะอะไรเชิญครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อ ถ้าเป็นน้องออยเดี๋ยวจ้าน้องออยจะเชิญชวนทุกคนมาลอยกระทงจ้ะ ที่น้องออยเชิญชวนทุกๆคนมาลอยกระทงจ้ะก็เพราะว่า จะสืบทอดประเพณีไทยนี้ไว้จ้ะ แล้วก็ เป็นการขอพระแม่คงคาค่ะ
มีอะไรอีกครับ
แล้วก็เป็นการขอพระแม่คงคาจ้ะ
ครับ แค่นี้ใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับกับคำถามนะครับและก็คำตอบนะครับกับสาวงามอาจจะประมาณนะครับตื่นเต้นนะครับในตอนนี้ ทั้ง5สาวงามคณะกรรมการได้รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะได้ทราบว่า1
ค่ะ ใช่
2 3และรางวัล ชมเชยอีก2รางวัลแต่มีสายสะพายด้วยกัน
ใช่นะคะท่านเกียรติคะในช่วงนี้ขอให้น้องได้พักผ่อนนะคือนั่งอยู่บนเวทีได้พักสักครู่หนึ่งเพื่อคณะกรรมการจะได้
ครับ ครับผม รอคณะกรรมการได้รวบรวมคะแนน
ค่ะนะคะพักผ่อนก่อนลูกนิดนึงค่ะแป๊บนึงนะ
ครับ ตอนนี้กำลังตื่นเต้นนะครับ
ก็ตื่นเต้นสำหรับคำถามนะคะหลายท่านก็อาจจะเป็น
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านหวายนะครับและยังมี ท่านมนทาคำมาครับผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยโปร่งท่านดร.วิรัต ฉัตรวิโรจน์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหล่มสักและท่านพันตำรวจเอกจิรพัฒน์ปานลักษณ์ผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เรียนเชิญทั้ง5ท่านขึ้นบนเวทีครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการนะครับที่จะเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมจะขออนุญาตประกาศรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ก็คืออันดับที่ 5 นะครับจะมีสายสะพายพร้อมทั้งเงินรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 4 ก็คืออันดับที่ 5 นั่นเองครับได้แก่หมายเลข 3 ครับรองชนะเลิศอันดับที่ 4 นะครับ รับมอบสายสะพายพร้อมเงินรางวัลนะครับ
ขอเชิญท่านผู้การจุลลักษณ์พงศ์พรสุวรรณพงศ์นะคะได้รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหล่มสักได้ ค่ะมอบรางวัลนะคะท่านผู้การจุลัยลักษณ์พรสุวรรณวงศ์ค่ะ
ครับ นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ก็คือคนที่ 5 นั่นเองนะครับรับเงินรางวัลพร้อมสายสะพาย กราบขอบคุณท่านผู้ในการจุลลักษณ์พรสุพรรณวงศ์นะครับ เป็นอย่างสูงยิ่งครับ และรางวัลต่อมาครับคุณสุกัญญาครับรองชนะเลิศ อันดับที่ 3 นะครับก็คืออันดับที่ 4 นั่นเองได้แก่ หมายเลข 16 ครับ
ค่ะหมายเลข 16 นะคะนางสาวดารุณีพลกลางค่ะ พัชชัยนะคะเทียนทองนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านหวายมอบรางวัลค่ะโอ้โห
ครับสาย กราบขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
น้องตั้งใจฟังดีๆต่อไปเลยนะคะทุกค่ายเลยทีเดียวค่ะนะคะ
รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ หมายเลข 8 ครับ
ยินดีกับน้องออยนะคะบ้านติ้วการเกษตรส่งเข้าประกวดค่ะขอเชิญคุณมนทาคำมาผู้ในการโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลห้วยโปร่งนะคะ
สายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลและเงินรางวัล
ค่ะ
และลำดับต่อไปผมจะประกาศรางวัลชนะเลิศนะครับนางนพมาศนะครับที่เหลือก็คือ รองนางนพมาศนั่นเองนะครับ เหลือ2ท่านนะครับก้าวเดินมาข้างหน้าครับ และรางวัลที่ผมจะประกาศก็คือนางนพมาศ ประจำปี 2565 ชนะเลิศ ประกวดนางนพมาศเฉลิมฉลองอนุสรณ์สถานพ่อขุนผาเมือง ได้แก่ หมายเลข15ครับ
นางสาวรัชสานะคะ อินแนนหรือน้องแพทค่ะ กันเด่นเวดดิ้งสตูดิโอนะคะ นางนพมาศประจำปี 2565 ค่ะนะคะกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกจิรพัฒน์ปานลักษณ์ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะตำรวจภูธรเพชรบูรณ์นะคะ
กำลังมอบสายสะพาย
ผู้กำกับการสอบสวนนะคะ
และมอบเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลครับท่านครับถ้วยรางวัลและเงิน
โอ้
ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการกราบขอบคุณ และ มอบเงินรางวัลครับ
เงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะนะคะ
ครับท่านพันตำรวจเอกจิรพัฒน์ปานลักษณ์นะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับท่าน และรองชนะเลิศนะครับนางนพมาศของเราก็ได้แก่หมายเลข7นะครับ
นางสาวอภิชยานะคะแสงมณีค่ะน้องจิ๊บนะคะบริษัทวัฒนชัยหล่มศักดิ์และอู่ช่างเทพบ้านหวายส่งเข้าประกวดค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ 1 2 3 4 5 อีกครั้งหนึ่ง
ท่านดร. วิรัชฉัตรวิโรจน์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหล่มสักเป็นผู้มอบรางวัลนะคะพร้อมสายสะพายและถ้วยรางวัลแล้วก็จะบันทึกภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้แล้วจะขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตัดสินทุกท่านนะคะบนเวทีเพื่อทำการบันทึกภาพเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งพร้อม ในส่วนของนางสาวพรณภาเสาดีด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะเรียนเชิญนะคะท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะคะ
ครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
ผมขออนุญาตเรียนเชิญสาวงามนั่งได้เลยครับ1 2 3 4 5
ค่ะขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ
ครับจะได้ยืนด้านหลังคณะกรรมการครับ
คณะกรรมการตัดสินนะคะเชิญค่ะ ท่านสฤษดิ์กินยืนนะคะแล้วก็คุณนายท่านนะคะค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะคะท่านบนเวทีค่ะ
ครับ
ชุดแรกก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็นางสาวพรณภาเสาดีนะคะขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกหมายเลขที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ
นะครับกันต่อ เราได้ นำ ดนตรีเพราะๆเครื่องเสียงดีๆ เดินใช้
เดี๋ยวไปเบิ้งปลาหมึกอิ่วให้ตากันเด้อ ปลาหมึกอิ่ว ฟังเนี่ยที่ไปทางไหนกัน เออเดี๋ยวสิย่างมาหาตรงนี้เดี๋ยวไปเบิ้งปลาหมึกอิ่วกัน กินยังบ่ซื้อยังกันบ่ ซื้อปลาหมึกอิ่วไปฟัง
ค่ะในช่วงนี้นะคะต้นน้ำมิวสิกนะคะ
โอเคครับก็ดูการประกวดนางนพมาศกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ รู้ตำแหน่งกันหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป ลอยกระทงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปลอยกระทง
ซื้อกระทงเลยครับ 10 บาททุกอันบ่ นี่นะเนาะ โอเคครับก็ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ จะมืดๆหน่อยนะ ออกมาจากงานแล้วครับในงานเสียงเพลงดังมากนะครับผมก็เลย ไม่มีโอกาสได้ปิดคลิปเลยครับ ก็เลยถือโอกาสปิดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับทั้งชมคลิปและหนังขายยาให้มาโดยตลอดนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับขับรถอยู่ครับ <laughs> มือหนึ่งถือกล้องนะครับอีกมือหนึ่ง จับ อะไรอะคันเร่งนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาติดตามชมนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ดูกันยาวๆนะครับผม